ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างครับ ทั้งแสบตา คันตา บางทีก็มีน้ำตาไหล อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะคุณอาจกำลังจะเป็นต้อเนื้ออยู่ รีบรักษาเพื่อดวงตาสวยๆจะอยู่กับคุณตลอดไป และใครที่ชอบใส่รองเท้าที่บีบรัดเท้า นอกจากจะทำให้ปวดเท้าแล้ว ยังทำให้นิ้วหัวแม่เท้าเกิดเกเอียงผิดรูปได้อีกด้วย การดูแลรักษาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
วันนี้ที่มาหาหมอนะคะพอดีมีก้อนเนื้อที่ ตาขาวอะค่ะตอนเช้าๆก็จะตาแดงหรือว่าถ้าไปออกไปข้างนอกก็จะตาแดงแล้วมันก็จะเป็นบ่อยอะค่ะเป็นถี่ก็เลยมาหาเรียนปรึกษาคุณหมอว่า ว่าควรจะทำยังไงบ้างเกือบสิบปีแล้วอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นเยอะขึ้นนะคะ ก็คือตาแดงบ่อยขึ้นแล้วก็ดูแล้วพอมองกระจกแล้วมีมีเหมือนจะเข้าตาดำอะค่ะกังวลเหมือนกันว่าจะมีผลกระทบอะไรกับตาเราหรือเปล่าก็อยากจะมาตรวจให้คุณหมอตรวจดูว่าเราจะได้สบายใจถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าก้อนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะที่ตามันมีก้อนนะคะอาจารย์
เหรอคะเป็นมานานหรือยังคะ
อืม
ก็เป็นมานานก็เกือบสิบปีแล้วค่ะ
อืมเกือบสิบปีแล้วมันโตขึ้นไหมคะ
ค่ะมันมันเหมือนจะเข้าตาดำอะค่ะ
อืมเหมือนกับจะเข้าตาดำ
เห็นจากอะไรส่องกระจก
ส่องกระจกแล้วเห็นแล้วก็ตอนเช้าๆอะค่ะถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมาตาก็จะแดงตาขาวจะเป็นแดงๆเรื่อยๆอะไรค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วการมองเห็นชัดเจน
การมองเห็นยังชัดเจนค่ะ
อ๋อขอขอดูหน้าตาข้างไหนครับ
ข้างขวา
ข้างขวาข้างขวาคือข้างนี้อ๋อนี่นี่เนี่ยข้างนี้เนี่ยเห็น
เห็นไหมคะ
ใช่ไหมครับ ตรงเข้ามาในเนื้อตาดำหน่อย
อืมแล้วมันจะมีแดงมากน้อยตอนเวลาทำอะไรไหมคะ
ตื่นนอน
ตื่นนอนจะแดง
คง ใช่ตื่นนอนจะแดงค่ะ
แล้วเวลาโดนแดดโดนลมอะไรเงี้ยมันจะแดงมากขึ้นไหม
ค่ะค่ะจะแดงจะแดงมากขึ้นจะรู้สึกแบบระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ฟังจากอาการนี้น่าจะเป็นอะไรอาจารย์
น่าจะเป็นต้อเนื้อค่ะ อันนี้ฟังดูจากการมองตรงนี้นะคะ ก่อนเข้ากล้องตรวจจริงๆเนี่ย
อ๋อ
อย่างคุณบ๊วยบอกว่ามองก็เห็น
อ๋อ
จริงๆคนไข้ก็จะเห็นว่ามีก้อนอะไรสักอย่างลามเข้ามา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ค่อยโตเร็ว อยู่ของมันนิ่งๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นต้อเนื้อ
เรื่องนี้ถามอาจารย์ต้อเนื้อต้อลมต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะ ต้อลมอะคล้ายๆต้อเนื้อแต่มันจะไม่ล้ำเข้าตาดำอาจจะมีก้อนนูนๆขึ้นมานิดหน่อยที่เยื่อบุตานะคะแต่อยู่ของมันนิ่งๆแค่นั้น
อืม สังเกตได้เอง
สังเกตได้เองบางทีคนไข้ก็จะบอกว่าเห็นเอ๊ะมีก้อนเล็กๆจุดเล็กๆที่ข้างๆตาดำแต่ก็ต้อเนื้อเนี่ยมันต้องเข้าตาดำ
อ๋อ
ค่ะ
มีผลกระทบต่อต่อการมองเห็นของเราไหมครับ
เอ่อต้อลมเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเหรองั้นก็เก็บไว้ก็ได้เลยครับ
นะคะ เก็บไว้ต้อลมจะเก็บไว้ค่ะหมอก็จะไม่ทำอะไร
อ๋อ
ค่ะอาจจะมีหยอดยาถ้าเคืองแดงบ้างแต่ถ้าอย่างต้อเนื้อเนี่ยถ้าล้ำเข้ามามากๆอาจจะกระทบกับสายตาแต่ถ้ามันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ๋อถ้างั้นอย่างนี้ต้องดูว่า
อืม ใช่เดี๋ยวเราต้องดูรายละเอียดด้วยกล้องว่ามันใหญ่หรือเล็กแค่ไหนยังไงนะคะอ่าค้างวางนะคะ
อย่าง อ๋อ ดีเลยครับ ดีครับ อ๋อนี่นี่นี่ชัดเจนเลย
จะเห็นว่ามันล้ำเข้ามาเห็นไหมคะส่วนดำๆที่เป็น กระจกตาเป็นตาดำ
ปกติ อาตาดำมันจะเป็นอย่างนี้วงนี้นี่คือส่วนที่ล้ำเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะส่วนที่ล้ำเข้ามาตรงนี้อ่ะหมอส่องอันนี้ให้ดูจะเห็นส่วนของตาดำ ที่มันล้ำเข้ามาเห็นไหมคะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยล้ำชัดเลยเนี่ยเห็นชัดเลยครับ
นี่ไง อ่าเนี่ยค่ะตรงนี้ลองมองตรงสิคะ เนี่ยค่ะจะเห็นตรงนี้ตรงนี้เป็นรูม่านตาเห็นไหมคะ
อ๋อส่องแสงปุ๊บรู้ว่าตาหดเลย
แล้วก็ อ่า หดเลยแล้วก็ตรงนี้อ่าอันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหัวต้อเนี่ยมันยังไม่แตะเข้าไปในขอบวงใดวงในของตาดำ
พอมืดปุ๊บขยาย อ๋อฮะ
นะคะตรงตรงรูม่านตาเพราะฉะนั้นมันก็จะยังไม่บังการมองเห็น แต่มันก็
อ๋อ
มันก็ยาวเข้ามาในตาดำพอสมควรและ
ครับครับ
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นรักษาต้ออ่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ต้อที่มีผลกระทบต่อการมองเห็นก็คือต้อเนื้อที่เข้าไปในรูม่านตานั่นเอง่
ใช เลยค่ะคุณบ๊วยเนี่ยอย่างนี้เลยถ้ามันยาวขึ้นมาบางเนี้ยมันก็จะบังการมองเห็นแน่ๆแต่ถ้าอยู่แค่นี้ก็ยังไม่เท่าไหร่
อืม อืม
ค่ะนะคะอ่ะ
ก็แสดงว่าร่างกายของเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากถ้ามีอะไรมาบังต่อรูม่านตาก็มองไม่เห็นเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม ใช่ถูกดูง่ายใช่ไหมคะ
รักษาตามอาการ ผมแบบเคยกังวลว่าเฮ้ยโรคตาต้อมันต้องเป็นยังไงมันคือมันมันอยู่กับความกังวลเยอะ
อืมอืม อืมค่ะ
พอเห็นมันก็เรียบง่าย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็แค่นี้ทีนี้เอ่อก็จะต้องถามว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยพอมันอย่างนี้จะอยากทำอะไรต่อใช่ไหมคะอืมอยากจะ
อืม อื ม
เอามันออกไหมหรือจะเก็บมันไว้ก่อน
ก็ปรึกษากันแบบนี้เลย
ใช่
เอาว่าไงดีครับอยากเอาออกหรือเก็บไว้ครับ
ใช่ นะคะ
ก็ตอนเช้ามันก็แดงบ่อยขึ้นแล้วก็จะระคายเคืองแล้วก็มันเริ่มเข้าตาดำก็
อืม อืม
อืม
ก็อยากจะเอาออกอีกเหมือน
อ๋อ
อืม
กันนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนี้คุณหมอก็ให้เลือกได้ว่าเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็จะคุยกันว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยอ่าถ้าเก็บไว้ได้ไหมนะคะคนไข้จะรู้สึกเอ๊ะหนึ่งตาบอดหรือเปล่า
อืม
ถ้าแค่นี้ไม่บอดแน่ๆนะคะมันก็จะอยู่ของมันแต่อย่างมีเคืองมีแดงและแล้วก็ล้ำเข้ามาพอสมควรถ้าอย่างนั้นมันก็ขัดขวางชีวิตถามว่ามันรบกวนชีวิตไหมเออมันเริ่มรบกวนแล้วถ้ารบกวนก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะเอามันออกได้
อืม รบกวน อืม
นะคะถ้ายังไม่เอาออกล่ะถ้ายังไม่อยากผ่าตัด วิธีที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างก็มีหนึ่งใส่แว่น
อืม
ใส่แว่นกันแดดอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเป็นคนต้อเนื้อสิ่งที่ทำให้เกิดคือแดด
อืม
ลมฝุ่นใช่ไหมคะโดยเฉพาะแดดถ้าไปออกแดดเยอะๆอะไรเนี่ยแสง
อืม
ยู วี เนี่ยจะทำให้เกิดต้อเนื้อ
อืมอืม
โดยตรง งั้นก็ต้องใส่แหวะใส่แว่นกันแดดดีๆใช่ไหมคะอาจจะหยอดยา
อืม
ลดอาการระคายเคืองบ้างเวลาตาแดงน้ำตาเทียมได้บ้างก็พอช่วยได้
อืม
แต่ถ้ายังไม่พอใจอยากเอามันออกไปเลยก็จะถึงขั้นผ่าตัดก็ต้องมาเจอกันแบบนี้
อืม
นะคะแล้วก็แนะนำผ่าตัด
ถ้าผ่าตัดแล้วต้อเนื้อมันจะหายไปเลยไหมครับ
ก็ผ่าตัดเนี่ยถามว่าหายไหมหายเราก็จะตัดไอ้ตรงเนื้อตรงนี้ออกไปเลยอาจจะใช้เนื้อเยื่อบางส่วนของตาหรืออะไรเอามาเอามาปะไว้เพื่อให้ผิวมันสวยใช่ไหมคะแล้วก็นี่มีข้อแม้อะไรบ้างหลังผ่าตัดพอหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะเคืองมากประมาณสักเจ็ดวันเพราะเราเพิ่งลอกอาจจะมีตาแดงเคืองตาแล้วข้อสำคัญเราจะต้องบอกว่าไม่ให้ถูกแดดเยอะอาทิตย์แรกเดือนหนึ่งแล้วก็ถามว่าเป็นซ้ำได้ไหมนะคะไอตอนทำอะหายละแต่มันอาจจะอาจจะกลับขึ้นมาใหม่ได้ไม่เหมือน
อืม ครับ อืม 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 ถ้าเรายังมีพฤติกรรมออกแดดไม่ใส่แว่นอีกก็ยังกลับมาเป็นได้เหมือนเดิม
ใช่ใช่
แดดลมฝุ่น
ค่ะ ค่ะใช่สามารถจะเกิดขึ้นได้แล้วที่ข้อแย่คือถ้าเกิดนะคะมันมักจะเกิดภายใน สองสาม เดือนหลังลอกก็ขึ้นแล้ว ถ้าสามเดือนหกเดือนหมอบอกว่าสวยอ่ะอย่างนั้นอ่ะไม่ค่อยขึ้น
อ่า
อ่าก็จะสบายใจได้ว่าไม่ขึ้นละแต่ถ้าหากว่าสองสามเดือนเริ่มมีเอ๊ะเนื้อเรื่อๆเข้ามาคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แสดงว่าอันนั้นไม่ดีมีแนวโน้มว่าอาจจะกลับขึ้นมาเป็นใหม่ได้เพราะฉะนั้นก่อนทำเนี่ยก็ต้องคุยกันว่าโอเคเปอร์เซ็นต์เป็นซ้ำมีนะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หายขาดไม่เหมือนต้อกระจกผ่าแล้วไม่เป็นอีกแน่นอนแต่ต้อเนื้อไม่ใช่
อืม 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 ทีนี้ผมผมถามแทนนะครับคือว่าถ้าผ่าเนี่ยผ่าตัดใหญ่ไหมครับก็บางทีกังวลนะ
ก็ฉีดยาชาตัดเยื่อออกใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีประมาณนั้น
อ๋อ ถ้าพูดได้เลยว่าถ้าเกิดเป็นต้อเนื้อไม่ต้องกังวลพูดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้
อ๋อ
ได้ไม่ต้องกังวลมันก็มีวิธีรักษาแต่ว่าเวลาผ่าแล้วต้องดูแลตัวเองดีๆถ้าดูแลตัวเองยังไม่ดีอันนั้นน่ะน่าเป็นห่วงเพราะหลังผ่าตัดโอกาสที่จะเป็นซ้ำมีแล้วถ้าเป็นซ้ำ
อืม
จะเป็นซ้ำแย่กว่าเก่าโอกาสเป็นแล้วเยอะกว่าเก่าแดงกว่าเก่าเคืองกว่าเก่าแล้วถามว่าตัดลอกอีกได้ไหม
อืม ได้
ได้แต่โอกาสเป็นซ้ำครั้งที่สองจะสูงขึ้นกว่าเดิม
อืมโอเคก็คือว่าเวลารักษาต้อเนื้อต้อง
ค่ะ อืม
ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามคำสั่งของแพทย์
ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาเป็นเคสให้เราขอบคุณครับขอบคุณคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
คือเรามีอาการปวดเท้าเนื่องจากว่าเราใส่รองเท้ามาระยะสามปีผ่านมาเนี่ย เรารู้สึกว่าปวดเท้ามากระหว่างที่เรายืนทำงานนานๆเนี่ยมันจะเป็นเริ่มปวดเป็นจังหวะถ้าเราเดินช้าๆก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเรารีบปุ๊บเราจะมีอาการแบบว่ามันเหมือนอะไรกระดูกอะไรมันไปขัดกันประมาณนั้นน่ะใช่ไหมพอนานเข้านานเข้าปุ๊บมันก็จะเริ่มแบบคล้ายๆนิ้วมันจะชาขึ้น ก็เลยตัดสินใจมาอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่
วันนี้คุณพี่มาหาคุณหมอด้วยอาการอะไรครับ
คือเราปวดปวดเท้านะครับคือเราใส่รองเท้าเนี่ยนานมากแล้วทีนี้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมตัวเองผมก็ไม่รู้อะไรครับ
คือปวดเท้า
มันปวดแล้วก็เพิ่งจะมาเจออาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ
ยังไงดีครับคุณหมอครับ
ครับ ครับไหนขอดูนิดนึงนะครับเป็นนานหรือยังนะครับ
เนี่ยครับอาจารย์จะ ตอนนี้ผม ระยะเวลาที่ผ่านมานี่ว่าจะเกือบเกือบสามปีได้แล้วครับอาจารย์
แล้วสังเกตว่านิ้วเนี่ยมันเอียงนานหรือยังอะครับ
เอียงเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
สองปีตอนเด็กๆไม่เป็นนะ
ตอนเด็กๆอ่าไม่เป็นครับ
และรองเท้าที่ใส่คือรองเท้ารัด
คือครั้งแรกรองเท้าที่ผมใส่อ่ะหนึ่งมันเป็นรองเท้าแคชชูหัวแหลม
ๆครับ
คือเราใส่เบอร์ปกติผมจะใส่เบอร์ที่สามสิบแปด
ครับ
และผมไปใส่สามสิบ สามสิบหกครึ่งสามสิบเจ็ดนี่
อืม
แล้วก็เกิดอาการบีบมาเรื่อยๆอ่าแล้วแต่แล้วก็ทำงานเนี่ยเรายืนถึงสิบสองชั่วโมงบางทีก็พักเป็นจังหวะแล้วแต่เราเอง
รัดมากอ่า ครับ ครับ
อืม
หลังจากนั้นมามันก็เริ่มสังเกตเอ๊ะทำไมเรายืนแล้วมันเดินรองเท้าแล้วมันปวดปวดปวด
อืม
ได้
แล้วบางทีเราใส่รองเท้าเนี่ยส้นมันสูงขึ้นไป
ครับ
มันก็ยิ่งเทเทน้ำอาสไลด์ลงไป
เท้ายิงสไลด์ลงไป อ่า
เทน้ำหนักแล้วมันก็เกิดอาการจืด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 
ครับ ได้ครับเดี๋ยวขอผมเช็คนิดนึงนะครับโอเค
ครับผม
ก็จะเห็นว่า เท้าเนี่ยมันบิดนิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยมันบิดมาทางนิ้วชี้ชัดเจนเลยนะครับตรงโคนนิ้วชี้เริ่มเจ็บหรือยังครับ
อันนี้ถามว่าตังก็มันก็แบบ
ตรง ตรงเนี้ยนิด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 นะครับ
นิดนิดเสียวๆนิดเดียวยังไม่เต็มที่
อ่าแต่นี่นี่ยังยังดัดกลับได้นะครับ คือมันเกก็จริงแต่ว่ามันยังดัดกลับได้
อ๋อ บาง บางรายนี่ดัด
บางรายกลับไม่ได้เลยกลับไม่ได้เลยนี่จะเจ็บมากจะยึดมากนะครับ
อืม ครับ
หรือบางคนดันมากจนนิ้วชี้มันไม่มีที่อยู่นิ้วมันก็ไขว้กันอย่างนี้ได้
อ๋อ อย่างนั้นเลย
อ่าอย่างนั้นคือเป็นเยอะ
อืม
มากๆนะครับ
อันนี้คืออาการของ ของโรคอะไรครับคุณหมอครับ
เขาเรียกว่าโคนนิ้วหัวแม่เท้าเกนะครับซึ่งเดี๋ยวขอดูข้างนู้นนะครับ สาเหตุเนี่ยมันสาเหตุหลักๆมีสองอย่างนะครับ
อืม
คืออย่างแรกเลยก็คือรองเท้าหัวรัดหัวแหลมเหมือนที่คนไข้บอกนะ
อ๋อใส่รองเท้าผิด ผิดเบอร์
ใช่
ผิดรูปแบบ
ใช่ครับรองเท้าส้นสูงหัวแหลม
อืม
นะรองเท้าแฟชั่นมากๆหัวแหลมๆ
ครับ
นะครับก็จะทำให้เท้าถูกรัดอยู่ในที่ที่ไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้
ครับ
อันที่สองคือเป็นกรรมพันธุ์นะครับคือ ปู่ย่าตายายก็เป็นนะครับ นิ้วมันก็เลยเป็นตาม แต่พวกนั้นมักจะเป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
นะครับ เด็กเกิดมาก็ก็เริ่มมีแล้วใช่ครับ
ก็เห็น เห็นเลยแบบนี้
ใช่
แล้วไอ้ส่วนที่ยื่นออกมาที่เราเห็นด้านข้างของ ของเท้าเนี่ยมันคือกระดูก กระดูกที่เพิ่มขึ้นมาหรือว่ามัน มันกระดูกงอกหรือเปล่าฮะที่ปุดๆขึ้นมานี่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่กระดูกที่งอกในบริเวณนี้จะ จะไม่ใหญ่นะครับแต่ที่เห็นว่ามันนูนเยอะเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ากระดูกโคนนิ้วเท้าเนี่ยมันเอียง
อืม อืม
นะครับ เหมือนเสามันล้มอะนะครับ
ครับ
ล้มมาด้านนี้ และแถมนิ้วมันยังเอียงมาด้านนี้อีก ก็เลยดูเหมือนมันนูนมาก
อ๋อ
แต่จริงๆมันคือหัวกระดูกของเราซึ่งมันปกติแต่ว่ามัน
ครับ
มันยื่นออกมาผิดที่แค่นั้น
อืม มันก็เลยดูเหมือนกระดูกยื่นออกมา
นะครับ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยปกติซี่กระดูกมันจะขนานกัน
อืม ครับ
แต่ว่าของ ของคนไข้เนี่ยมันเอียงออกมาอย่างนี้
อืม ครับ
มันก็เลยดูเหมือนนูนออกมา
อืม
แถมนิ้วมันเกไป ถ้าเราเอานิ้วกลับเนี่ยมันก็จะนูนน้อยลง
อืม
นะครับ ความเชื่อสมัยโบราณนะครับว่า เอ่อ เด็กต้องเท้าเล็กๆ เรียวๆ ถึงจะสวย
อืม ครับ
นะครับ เป็นลักษณะที่ดี แต่การที่ไปบังคับเด็กใส่รองเท้ารัดๆ มากๆ ก็จะทำให้เป็นโรคนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
บางคนรัดให้ใส่รองเท้าเล็กนิดเดียว ก็เป็นอันนี้ตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็ไม่ดีนะครับ
อืม ครับ เป็นกรรมพันธุ์หนึ่ง สอง อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้รองเท้าที่ผิดแบบ
ครับผม
นะครับ แล้วถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่ผิดแบบอย่างที่บอกเนี่ย มันต้องใส่นานขนาดไหนมันถึงจะแสดงอาการแบบนี้ออกมาครับ
ก็เอ่อขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อแต่ละคนนะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะโอกาสเกิดยากกว่าผู้หญิง เพราะว่าหนังเท้าหนา
อืม
นะครับ <laughs> ผู้ชายก็อ่าจะแบบทนทานมากกว่า
เท้าเนื้อเยอะกว่า อืม
ต้องใส่นานมากจนถึงจะเริ่มเบี้ยว
อืม
แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยไปรัดไม่นานแป๊บเดียวก็เป็น
เห็นเลย
นะครับ ก็บางคนใส่แค่ สองสาม เดือนก็มีอาการแล้วก็มี
อืม
นะครับ แต่บางคนเนี่ยต้องเป็นปีสะสมนานนะครับ บางคนสะสมนานจนตรงนี้มันหนา
มาเป็นหนังมันด้านเลย
มามีเป็นตาปลามาเลยก็มีนะครับก็มีหลายแบบ
อ่า ของ ของคุณพี่นี่ใส่มากี่ปีครับที่รองเท้าแบบนี้
สามปี
สามปีนะ
สามปี
ตอนแรกไม่เป็น
ไม่เป็น
พอใส่แล้วเริ่มเป็น
ใช่ครับ
ครับอืม
นะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติเรา เราเป็นแบบเนี้ย ไม่มาหาคุณหมอ
ครับ
ก็เก็บอาการแบบนี้ไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดมันจะเป็นยังไงคุณหมอครับ
ก็เอ่อธรรมชาติของโรคนี้เนี่ยมีตั้งแต่อาการน้อยไปจนอาการมากนะครับ
อาการ
เนื่องจากเอ่อขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยลักษณะรองเท้าที่ใส่ลักษณะการเดิน บางคนบิดแทบตายแต่ไม่เจ็บเลยก็มีนะครับเนื่องจากเขาใช้งานน้อย
อือฮึ ครับ
บางคนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ เพิ่งมาเจ็บ ก็มารักษาตอนอายุเยอะบางคนมาตั้งแต่อายุ
อืม
สิบห้าสิบหก ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับความทนของอาการปวดของแต่ละคน
อืม อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นมาใหม่ๆ ส่วนใหญ่เราจะรักษาโดยการให้ปรับรองเท้า
ครับ
นะครับ ให้ใส่รองเท้าหัวกว้างหน่อย สอนให้เขาบริหารนะครับ วิธีบริหารก็จะให้จับที่นิ้วหัวแม่เท้า นะครับ
ดัดเหมือนดัดไหนฮะ
อ่า ด้านนี้ก็ได้นะครับเหมือนดัดจับโคนที่มันนูนๆเนี่ยจับดัดมันกลับ
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเป็นนานๆแล้วมันยึดอยู่ท่านี้
อืม
มันจะเจ็บ
ครับ
ใช่อาจารย์ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้ามันยืดหยุ่น ดัดเนี้ยดัดทุกวัน
อืม
พอมันยืดหยุ่นมันจะไม่ค่อยเจ็บนะครับ ก็เป็นการเหมือนซื้อเวลาว่าไม่ให้มันเจ็บซึ่งบางคนเนี่ยพอดัดพวกนี้แล้วอาการเขาดีขึ้นเยอะเขาก็ไม่ต้องรักษาโดยการผ่าตัด
ครับ อืม อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าคนอายุเยอะแล้วเพิ่งมีอาการเนี่ยจะได้ประโยชน์เยอะนะครับ
ครับ อืม แต่รู้สึกแบบนี้คนเป็นกันเยอะนะฮะสมัยใหม่
เป็นเยอะครับ
เพราะว่าผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่รองเท้าส้นสูง
ครับ
ผู้ชายก็เดี๋ยวนี้หัวแหลมๆก็จะดูแฟชั่น
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแล้วถ้าไม่มารักษาเนี่ยยืนปวดไหมฮะ
ยืนปวดเลยครับ
ตอนนี้
ทำงาน
คือว่าเหมือนว่าเรา
คือยืนปกติก็ปวดแล้ว
มันก็มีอาการเบื้องต้นคือเสียวๆ
ครับ
อืม
เสียวก็คือว่าจืดๆแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งนานครับมันเริ่มต้องสะสม
ครับ
สะสมปุ๊บเราจะเริ่มแบบคล้ายๆมายืนเอาจะเริ่มเมื่อยชักชักไม่ไหวแล้ว
มีอาการชาปลายนิ้วบ้างไหมครับ
อืม
ปลายนิ้วหนึ่งมันมันเป็นช่วงจังหวะ
ใช่ คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นประสาทเล็กๆวิ่งอยู่ด้านข้างนะครับ
ครับอืม
บางคนเสียดสีเยอะเส้นประสาทมันเสียเยอะกับรองเท้ามาก อาจจะมีอาการแป๊บๆหรือว่าชาบริเวณด้านในของนิ้วหัวแม่เท้าได้
ครับอืม
นะครับ ผมว่าวันนี้เดี๋ยวเอ็กซเรย์ดูหน่อยดีไหมครับ จะได้เห็นว่ากระดูกเบี้ยวมากน้อยแค่ไหน
อ่ะดีดีเดี๋ยวส่งเอ็กซเรย์ก่อนจะได้รู้ว่า
นะครับ
ได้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 ครับ
เราเป็นมากน้อยขนาดไหน
ครับผมได้
นะครับเดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ก่อน
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้มาแล้วครับภาพเอ็กซเรย์ของคุณพี่ท่านนี้นะครับ
ครับ ก็อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ของเท้าข้างขวานะครับ
ครับผม
อืม
อย่างที่บอกกระดูกอันนี้คือกระดูกฝ่าเท้านะครับ อของคนไข้เนี่ยนิ้วหัวแม่เท้ากระดูกเนี่ยมันล้มออกจากที่ไป
ครับ
นะครับ ก็ส่วนปลายนิ้วเนี่ยก็เอียงมาอีกข้างฝั่งตรงข้ามเลยให้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันดูว่ามันนูนมากนะครับ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้มันเอียงออก
ใช่ครับ
นะครับส่วนด้านบนเนี่ยโดนหัวรองเท้าบีบเข้ามา
เอียงเข้าถูกต้องแล้วครับ
มันเลยกลายเป็นแบบตรงนี้เลยดูปูดเยอะ
ใช่ครับ
ตอนแรกคิดว่ากระดูกงอกไม่ใช่
งอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
เอ๊ะคุณหมอครับแล้วไอ้จุดกลมๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นกระดูก เดี๋ยวให้ดูโมเดลนิดนึงปกติกระดูกโคนนิ้วเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีกระดูกเม็ดเล็กๆนะครับ เหมือนเมล็ดแตงโมสองเม็ด เป็นเป็นกระดูกปกติที่ใช้รับน้ำหนัก
อืม
นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง เป็นเหมือนลูกกระตาของกระดูกชิ้นนี้แต่พอกระดูกชิ้นนี้มันเอียงออกไป
อ๋อ
ลูกกระตามันยังอยู่ที่เดิม
อืม
มันก็เลยเห็นว่ามันหลุดออกมานะครับ
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่เดิม
มันอยู่ที่ปกติของมัน
แต่ไอ้ตัวนี้ต่างหากที่ออกไป
อันนั้นออกไปก็เลยทำให้มันผิดรูปนะครับ
อืม ครับ อืมแล้วเท่าที่ดูเนี่ยมีอะไร ผิดปกติเพิ่มเติมไหมฮะจากที่เราดูจากภาพ
ก็
x-ray
ที่เรากลัวก็คือกลัวนิ้วชี้มันเบี้ยวตามนะครับบางแต่ของของคุณประสิทธิ์นี่นิ้วชี้ยังดีอยู่
ครับอืม
อืม
ครับผม
นะครับ ก็มีความผิดปกติแค่โคนนิ้วหัวแม่เท้า
ครับ
ซึ่งการรักษาก็จะง่ายกว่านะครับ
อืมแบบนี้ง่ายกว่า
อย่างนี้ง่ายกว่าครับ
นะครับแหมคุณหมอครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่านิ้วชี้เนี่ยมันเบี้ยวตามนิ้วโป้งไปด้วยเนี่ยปัญหาที่เกิดมันจะรุนแรงกว่านิ้วโป้งไหมครับ
ครับ ครับ โดยอาการเบื้องต้นเนี่ยจะมีอาการปวดบริเวณโคนข้อนิ้ว
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนไข้เริ่มมีอาการปวดโคนข้อนิ้วแล้วเนี่ย ผมมักจะแนะนำให้เริ่มรักษานิ้วหัวแม่เท้าเลย ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเจ็บนิ้วชี้แล้วนะครับ เราจะค่อนข้างแนะนำไปแนวทางผ่าตัดซะมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดนิ้วชี้เป็นด้วยเนี่ย ผลการผ่าตัดนิ้วชี้มักจะได้ผลไม่ดี
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเริ่มมีอาการของนิ้วชี้แล้วเรามักจะแนะนำให้คนไข้พิจารณาผ่าตัดนิ้วหัวแม่เท้าเลยนะครับ
อืมแต่ของคุณพี่นิ้วชี้ยังไม่มีปัญหา
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มี
นะครับเอ๊ะแล้วผมเคยได้ยินอย่างหนึ่งคือนิ้วเท้าแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนข้อข้อนิ้วแตกอะฮะมันจะเป็นลักษณะปูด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 เหมือน
อืม
ครับ
ข้อแตก
ครับ
อันนั้นเกิดจากอะไรครับ
จริงๆอันนั้นไม่ใช่ข้อแตกนะครับ แต่เป็นข้อเสื่อม
อืม
นะครับ คือบางทีนิ้วจริงๆแล้วก็คือปัญหาที่เกิดตามมา คือถ้าเกิดนิ้วโป้งเป็นแล้วไม่ได้รักษาแล้วไปดันนิ้วชี้นานๆเนี่ยนิ้วชี้บางคนมันแข็งแรง
อืม อืม
ไม่เอียงแต่มันจะมีการอักเสบซ้ำๆก็เลยเป็นข้อนูนขึ้นมา
ครับ อ่าเห็นอยู่
จริงๆแล้วคือข้อเสื่อม
ข้อเสื่อม
นะครับซึ่งซึ่งถ้ามีอาการแล้วเราก็จะแนะนำให้รักษาเช่นเดียวกัน
อืม อันนั้นคือผลพวงจากการที่เราใส่รองเท้าที่มันฟิตเกินไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคนไข้บางคนเนี่ยนะครับใส่รองเท้าแบบไม่ฟิตเลยหลวมเลย
หลวมเกินไปใช่ไหมครับ
มันจะส่งผลยังไงแบบนี้ไหมครับ
ครับ การหลวมเกินไปนี่ก็มีผลเสียนะครับ คือเท้าเนี่ยจะเกิดการแกว่งในรองเท้า
อืม
คือมันสวิงหน้าทีสวิงหลังที พูดง่ายๆก็เหมือนถ้ามันไปข้างหน้ามันก็ไปแจมกันอยู่ข้างหน้าก็ยิ่งทำให้นิ้วบิดมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าหลวมเกินไปก็ไม่ดี
อืม
นะครับ
ถ้าคนทั่วไปวิธีการซื้อรองเท้าที่ถูกต้องเราจะรู้ได้ยังไงว่าคู่นี้มันพอดีกับเราแล้วแล้วไม่เกิดอาการแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่เวลาเลือกซื้อรองเท้าเนี่ย เอ่อ เราจะให้คนไข้ไปซื้อด้วยตัวเอง
ครับผม
นะครับ อย่าฝากคนอื่นซื้อ บางคนว่าไปต่างประเทศฝากซื้อหน่อยเอาเบอร์นี้
ครับ
อ๋อ
รองเท้าแต่ละยี่ห้อเบอร์ไม่เท่ากัน
อืม
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีซื้อมาเฮ้ยเสียดาย ยัดเข้าไปหน่อยนะ
อา
อัน อันนี้จะทำให้เกิดโรค
อ๋อ
โรคของเท้าส่วนหน้า ซึ่งอันนี้เป็นโรคที่เจอเยอะที่สุด
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่เราอยากให้ซื้อตอนเย็น คือไปลองเอง
อะ เดี๋ยวก่อนซื้อรองเท้าหนึ่งไปซื้อด้วยตัวเอง
ไป ครับ
แล้วทำไมต้องตอนเย็นฮะตอนเช้าวุ่นธุระเยอะ
ตอน ตอนเช้าเนี่ยเท้ามันจะหด เนื่องจากเรานอนทั้งคืน เลือดมันไหลกลับหัวใจ เท้ามันจะเล็กกว่าปกติ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ แต่พอเราเดินทั้งวันเนี่ยเลือดมันลงมาที่เท้า เท้าจะมีการขยายตัว เพราะฉะนั้นถ้าลองรองเท้าตอนเช้าแล้วพอดี
อ๋อ
เอามาใช้จริงอาจจะคับ เพราะว่าเท้ามันบวม
อ๋อขึ้นอยู่กับเวลาในการซื้อด้วย
ใช่ครับ ถ้าซื้อตอนเย็นเนี่ยมันจะบวมเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
อ่า เวลาใส่เนี่ยมันจะยุบไปนิดนึงตอนเช้าๆ
อืม
พอถึงกลางวันมันจะพอดี
อ๋อ เพราะฉะนั้นให้ซื้อตอนเย็นๆบ่ายๆเย็นๆเนี่ยจะดี
นะครับ ตอนเย็นจะดีดีครับ แล้วก็ใช้ถุงเท้าที่เราใช้จริง
อ๋อ
บางทีไปซื้อรองเท้าเขามีถุงเท้าให้ให้ให้ยืมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งบางทีถุงเท้าไม่เหมือนกับที่เราใช้ หนาไปบางไปก็มีผลทั้งนั้น
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ลองใส่ ถ้าใส่ปุ๊บแล้วมันเจ็บเลยนะครับ คู่นั้นไม่เหมาะกับเราละ แปลว่าคือเท้ามันต้องมีการปรับรูปเพื่อให้เข้ากับเท้าได้
อืม
ซึ่งถ้าเราอายุน้อยมันมีการปรับตัวมันได้จริงแต่ถ้าเกิดเราเกิน
อืม
สามสิบ สี่สิบ แล้วร่างกายไม่ปรับตามรองเท้าแล้ว
ถ้าฝืนใส่ไปนานๆจะเป็นแบบนี้
จะเจอเกิดโรคถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องซื้อคู่ที่มันไม่เจ็บแต่แรก
อืม อืม
นะครับ ใส่ใส่ไปมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อย
แต่สำหรับคุณพี่ก็ยังถือว่าไม่เป็นเยอะ
ครับก็
นะครับ
สบายใจขึ้นเยอะได้คำชี้แนะที่นำจากคุณหมอที่ว่านี้แต่ไอ้ครั้งแรกความรู้เท่าไม่ถึงการเราติดเป็นแฟชั่น
นะ อืม อ๋อ
ๆเออ
อา
คือไปซื้อรองเท้า
รองเท้าหัวแหลมด้วยเล็กด้วยแฟชั่น
หัวแหลมมาแล้วก็เบอร์แฟชั่นเป็นของอ่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้คนแต่งเครื่องแบบนะ
อืม
เราก็ชอบรองเท้าแฟชั่นเออดูแล้วมันไม่ใช่รองเท้าทหารมันเป็นคัชชูดูแล้วแบบเออเก๋ดีเท่ดีเนี่ยเบอร์เล็กมั่งใหญ่มั่งอ้าวไม่เป็นไรยัดให้มันเลยใส่รองเท้าบางหน่อย
ครับ โอ้โฮนี่เป็นเลยนะครับ
ใช่ ครับเป็นครับ
อ่า พอสามปีต่อมาก็อย่างที่เห็นใน x-ray เนี่ยครับ
นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรารักษาได้ไม่รุนแรง
ภาพที่ออกมา ครับผม
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็คุณพี่ที่มาร่วมพูดคุยถึงโรคภัยไข้เจ็บที่
ครับผม
ที่เป็นอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับคุณ
ครับผม
ครับ
หมอครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ